ต่อ การลงทะเบียนคนจนหรือลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเขาไม่มีบัตรแล้ว
ค่ะ ไม่มีค่ะใช้บัตรประชาชน
ต่อไปรอบต่อไปเขาจะเป็นบัตรประชาชน
ค่ะ
มันจะแฝงเอาไว้ด้วยความเป็นคนจนของเรา ที่สามารถจะรับสิทธิ์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แจ้งความคืบหน้า ถึงขณะนี้นับจนถึงเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
เก้าล้านสามแสนห้าหมื่นคนโดยประมาณค่ะ
เป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนี่ยนะ หกจุดแปดสี่ ล้านคนซึ่งเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
อีกประมาณ สองจุดห้าหนึ่ง ล้านคนเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนผ่านหน่วยลงทะเบียน ตามจุดต่างๆที่เปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยนะฮะ เว็บไซต์นี่ก็ หกจุดแปดสี่ ล้านเลยนะ ซึ่งสามารถจะลงทะเบียนกันได้ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวัน ส่วนเจ็ดหน่วยงาน ทั่วทั้งประเทศเนี่ยอันนี้ลงตามเวลาใช่ไหม
ค่ะ ก็ไปกันได้ตามจุด
ประเด็นก็คือว่าท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้คุณทิพานันศิริชนะรองโฆษกรัฐบาล ใหม่เอี่ยมเลย หลังๆนี่ดูจะไฟแรง ท่านผู้ชม ออกมาบอกคำถามที่ถามเข้ามาเยอะก็คือผัวเมียเนี่ยจะยังไงแน่
คุณสมบัติของสามีภรรยาค่ะนี่ถามกันเข้ามาเยอะเลยคุณทิพานันบอกนะคะ ทางท่านรองโฆษกคุณทิพานันก็เลยบอกว่าขอชี้แจงอย่างนี้ ประชาชนที่สนใจและมีคุณสมบัติตามที่กำหนดเนี่ยลงทะเบียนได้ทุกคนค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน อย่างเช่นสามีภรรยาซึ่งเป็นคู่สมรสกัน
อืม
ลงทะเบียนได้ทั้งสามีและภรรยานะคะ
อืม
ถ้าตรวจสอบแล้วผ่านเกณฑ์คุณสมบัติก็มีสิทธิ์ที่จะได้สิทธิ์ทั้งสามีและภรรยา
ไม่ใช่หนึ่งครอบครัวหนึ่งสิทธิ์อันนี้บางคนเข้าใจผิด
ค่ะ
เข้าครอบครัวมาหารเฉลี่ยด้วย
ใช่สามีก็ได้
แต่เวลามีสิทธิ์เนี่ยมันก็แต่ละคนต่างมีสิทธิ์ได้
ค่ะสามีก็ได้ภรรยาก็ได้ไม่ใช่หนึ่งครอบครัวหนึ่งสิทธิ์นะคะ
แล้วคนที่อยู่กินแล้วไม่ได้จดทะเบียนล่ะ
ถือว่าคุณมีสถานะโสด
อันนี้เป็นเรื่องใหม่
ค่ะ
ใครที่อยู่กินกับภรรยาหรือสามี แล้วไม่เคยจดทะเบียนลูกโตแล้วก็เถอะ ท่านยังถือเป็นคนโสดตามสิทธิ์ของความเป็นคนจนหรือสวัสดิการแห่งรัฐน้องไบรท์
ใช่ดังนั้นก็จะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ในส่วนผู้ลงทะเบียนที่ไม่มีครอบครัวหรือมีสถานะโสด
อ้าวแจ้งอย่างนี้ ผมก็ต้องรีบบอกกล่าวนี่เก้าล้านแล้วนะ
ค่ะ
ของเดิมเนี่ยบัตรละรอกที่กำลังใช้อยู่ณขณะนี้ประมาณสิบสามล้าน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูสิ ถึงเวลาจะไปถึงยอดเท่าไหร่ สถิติของคนที่ต้องการใช้สิทธิ์บัตรคนจนอ่าไม่ใช่ใช้สิทธิ์ลงทะเบียน ลงทะเบียนคนจนหรือลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐก็ตามที ท่านผู้ชมครับ